ท่านพระครูจะกลับเลยเหรอคะ สาธุค่ะ เดินทางปลอดภัยเจ้าค่ะ
โอ้ยมีนางรำด้วย ฮะ รำแดงแดงนางรำอ่ะ อ้าวไม่เจอนานเลย สบายดีไหม
ไม่กี่ไม้20 สี่ไม้นะ มาลีเอาผักให้น้องเขาด้วยเนี่ย
พี่ดอกไม้
ลูก
พี่ดอกไม้ในของหนูอ่ะ
ดูดีเบิร์ดรุ่นนี้อ่ะ
รู้ดีจังเลย
เดี๋ยวหนูมาเอาก็ได้พี่ดอกไม้
ค่อยมาเอาทีหลัง
อากาศหนาวแล้วใส่เสื้อกัน
กาแฟ
มาเซมุทา
ก๋วยเตี๋ยวอะไรวะน้ำตก
ขายของดีเพราะอะไรหรือเปล่า
โอ้ของขายเยอะมากเลย
อันนี้แพ็คละ5จ้า หมูหยองค่ะ อันสีเหลืองนี่ปลาดุก ถูกนะ ถูกนะถุงละ15จ้า 4 อันรวมเป็น10นะคะ
นางอยู่นู่นยางหากาแฟผัว เหรอ มีแต่ปะมีแต่หม้อ เดี๋ยวเดินดูเรื่อย
กลุ่มกันหมดเลยเนี่ย
ๆฮะ
กลุ่มหมดเลย
นมมาเลย
ในกลุ่มพวกพี่เนี่ย
เหรอ เอาพี่ดอกไม้เอาพี่ อ่ะ กินเบียร์ เที่ยวงานไทย
Willst du doch nicht.
แห้ง
แม่หนูทำ1 กิโลเหลือ3 ขีดทอดเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย
หนูยังโสดได้ล่ะ
มีชุดสวย
เอาก็เอาหมูนี่ไปเป็นลูกไผ่ว่าได้ติจ้า หมูใดหมูใดนี่แล้ว
โอ้ มีอาหารไทยเต็ม ก๋วยเตี๋ยวเรือแห้ง
Immer mit Ruhe. Na du? Muss keine Angst, wir beißen nicht. Noch beißen wir.
มึงเอาถุงนี้ให้มันดิตอนนั้นแม่มันยังไม่ได้เอาคืนมันมันก็เท่าแล้วถูกไหม
ห่อ 20
อุ้ยอุ้ย ของอันนั้นเลย พริกตรงนั้น
มันมีดักแด้ด้วย
นี่แนนจะเอาให้พี่เนี่ยแนน
เบียร์ป่ะ แล้ว ชูรสห่อเท่าไหร่
ชูรส
7 บาท
7 บาทให้เบียร์ป่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาไม่ถึง
จะมีร้านขาย ชุดไทย
So, wo fängt sie dann bald an arbeiten? Wo fängt sie dann bald an zu arbeiten?
นี่ไงก๋วยเตี๋ยว
ที่แล้ว อันนี้สอง อันนี้เรามี
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
อันนั้น7 บาทค่ะ
7 บาท
4 กล่อง 20 5 อัน 20
4 กล่อง 20
ผสมกันได้ผสมกันได้เนี่ย
อโซ เอาอันนี้สองกล่อง เอาเล็กกล่องนึง เดี๋ยวดูอีกก่อนนะคะ จ้ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไร ราดหน้า แล้วอันนี้ห่อเท่าไหร่คะเนี่ย4 ห่อ 10 บาท เมื่อกี้น้ำตก เกิดหมี่เส้นหมี่ จะเอา นี่เท่าไหร่ ก๋วยเตี๋ยว 3 บาท 4 ห่อ 20
เนี่ย 4 อย่าง 20 เนี่ย อย่างเนี้ย
อันนี้4 ห่อ 10ใช่ปะ
4 ห่อ 10
โอเค 4 ห่อ 10เอาอีกเฟีย เอารวมกับอันนั้น จ้ะ เดี๋ยวรวมกับอันนู้นด้วย เดี๋ยวขอดู
มีเศษบาทไหมจ๊ะ
เนี่ยนะเดี๋ยว
20 20ของเอ่ยนี่ห้าเนาะ
กับไอ้นั่นก่อนเดี๋ยวขอดูอีก สอง
พี่คะ อันนี้ที่วางไว้เมื่อกี้ครึ่งนึง จ้ะ เท่าไหร่ ที่จ่ายไปแล้วครึ่งนึงเท่าไหร่ ทำไงช่วยไป นี่ช่วยไปก็เอา ช่วยเอาที่มือมาตั้ง ว้ายยังอยู่อีกนาน เอา10 บาทค่ะสองห่อ18เนี่ยเหลือแค่นี้เองนะคะ
อยู่บ้าน
มีทุเรียนด้วย อ้าวหมดแล้วเหรอ
จ้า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 ของป้านิดของป้านิด ไปสอง
หมดแล้ว
ชม ไม่ใช่ ไหนมันถือไปมันถือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากจะ
อ๋อหมูสุก
ยอดผ้าป่าของเรานะคะตอนนี้
อะไรมุกกัน
ได้ยอดทั้งหมด7,000
Arbeitsanfang und
โรงเรียนงานแพทย์อาทิตย์นะคะที่ได้ organisiert wir 4 Wochen vor dieser Feier. Dankeschön für eine Gäste von uns Frankfurt. Ihr noch nicht zu Hause, bis 20 Uhr. Das darf wir hier feiern. Und
จะกลับเลยเหรอคะ สาธุค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ